เครดิตผู้แปลทานุกิมังงะอย่าลืมติดตามกดไลค์และอ่านก่อนใครได้ที่เพจ สถาบันวิญญาณชั่ว ว่ามาเถอะพวกเธอมาหาฉันทำไม อาชีพของฉันคือวิญญาณจิตรกร การอัพขั้นต้องใช้วัสดุพิเศษ แล้ววัสดุพิเศษนี้ก็อยู่ในสถาบันวิญญาณชั่ว พวกเราได้ยินมาว่าท่านเงามืดเคยขายที่ซ่อนหนึ่งแห่งให้ทางการ ของเมืองเจียงไห่ในปี สองพัน แล้วอาชีพของฉันพอดีต้องการวัสดุแบบนี้มาก ดังนั้นฉันอยากจะซื้อสถาบันวิญญาณชั่วต่อจากท่าน ไม่ทราบว่าท่านเงามืดคิดเห็นอย่างไร แค่เวลาสั้นๆ กิวฟากฟ้าก็หามาได้หลายพันปีอายุขัยเชียว สมแล้วที่เป็นเท่าจาง ขอโทษนะ ฉันน่ะไม่คิดจะขายสถาบันวิญญาณชั่ว แต่ฉันให้สิทธิ์ผู้เข้ามาเยือนได้ ให้ได้เข้าออกชั้นพื้นดินได้อย่างอิสระ งานเช่าได้ไหม เช่าสามปีห้าร้อยปีอายุขัย สำหรับชั้นแรก ท่านคิดว่ายังไง จริงๆฉันก็ตอบตกลงให้เสร็จแล้ว เรื่องอัพขั้นอาชีพก็ควรจะจบ แต่เธอก็ยังยืนยันจะเช่าถึงขั้นยอมจ่ายห้าร้อยปี ดูท่าพวกกิ๋วฟากฟ้านี้ จุดประสงค์ไม่ใช่เรื่องวัสดุหรอก เป้าหมายจริงๆคืออยากจะผูกสัมพันธ์กับเงามืด เพื่อแสดงความจริงใจพวกเราจะขอเพิ่มเงื่อนไขอีกข้อ ถ้าพี่ใหญ่รับปากวิหารมังกรดำแห่งเมืองมารก็คือพวกที่เพิ่งบุกโจมตีที่ซ่อนของพี่ใหญ่ พวกเรานั้นสามารถช่วยพี่ใหญ่จัดการให้หมดเกลี้ยงได้ นี่มันเท่ากับประกาศสงครามกับอีกกิลหนึ่งเลยนะ ไม่คิดจะถามความเห็นเท่าจางเลยเหรอ รุ่นพี่รู้จักคุณปู่ของฉันด้วยเหรอ ไม่ต้องห่วงปู่ฉันเชื่อฟังฉันที่สุด แล้วกิลกระจอกแค่นี้ขยี้ทิ้งก็จบแล้วล่ะ อายุยังน้อยแต่เด็ดขาดจริงๆ ฉันชื่นชมเธอนะ เซ็นสัญญาเลย เย้ สัญญาเช่าสำเร็จคุณได้รับอายุขัยห้าร้อยปี ชั้นแรกพวกเธอใช้ได้ตามสบาย เกราะป้องกันเสียหายก็ไม่ต้องสนใจ ดีค่ะ งั้นพวกเราจะไม่รบกวนพี่ใหญ่แล้ว เออ ไม่คิดว่าตัวจริงจะมีพลังยิ่งกว่าในไลฟ์อีก เออ ได้เวลาทำธุรกิจจริงๆแล้วสิ ช่วงนี้ว่างๆ ฉันก็ทำการแลกเปลี่ยนเท่าเทียมได้ของดีมาไม่น้อยเลย คูลดาวน์หมดแล้วลองอีกครั้งเถอะ โกดัง การแลกเปลี่ยนเท่าเทียมของบาฟิล เสียของหนึ่งชิ้นได้สุ่มอีกชิ้นระดับเดียวกัน คุณสูญเสียการฝึกฝนสติปัญญา คุณได้รับคมมีดโลหิต คมมีดโลหิต ระดับมรกต ท่าไม้ตายสายนักฆ่า รวมโลหิตกลายเป็นกีดโจมตีเดี่ยวระยะประชิด เพิ่มพลังธาตุเลือด สี่พันแปดร้อย หน่วย ยิ่งเป้าหมายเหลือพลังชีวิตน้อย ความเสียหายยิ่งสูงสุดบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี เป้าหมายต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีโดนจะฟื้นฟู สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำ ส่วนเกินจะกลายเป็นโล่ โอ้ ได้ท่าไม้ตายซะด้วยแฮะ ท่าไม้ตาย Limit Break ระหว่างการต่อสู้จะสะสมพลังท่าไม้ตาย เมื่อเต็มก็จะใช้ท่าไม้ตายได้ ท่าไม้ตายมีพลังและผลลัพธ์สูงมาก ใช้ถูกจังหวะสามารถพลิกศึกได้ทันที คมมีดโลหิตนี่คือท่าไม้ตายเดี่ยว damage โคตรแรง ระดับมรกตก็เพิ่ม สี่พันแปดร้อย damage ธาตุเลือด มากกว่า skill ตำนานของฉันเกินเท่าตัว คุณใช้แต้มพัฒนา เหลือแต้ม ห้าร้อยห้าสิบห้า แต้ม คมมีดโลหิตมรกตเพิ่มเป็นเพชรและสูงสุดตำนาน จาก damage สี่พันแปดร้อย กลายเป็น เก้าพัน ฟื้นฟูจาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage เฮ้อ ท่านี้ถ้าได้ buff เพิ่ม damage จากต่างๆ คงจะพุ่งถึงแสนอย่างแน่นอน ยังเหลืออีก ห้าร้อยห้าสิบห้า แต้ม พัฒนากลายเป็นระดับเทพนิยายอีกขั้น คุณได้ใช้แต้มพัฒนา ห้าร้อย แต้ม เหลือ ห้าสิบห้า แต้ม ความมืดลึกสุด ตำนานกลายเป็นเทพนิยาย skill ติดตัว จาก สอง เป็น สาม ระดับล่องหนและทุก หนึ่ง วินาทีบวก หนึ่ง ระดับล่องหน สูงสุดจาก ห้า เป็น เจ็ด ระดับ เอฟเฟกต์ตำนาน ทุกระดับล่องหนเพิ่ม damage เจาะเกราะจาก สองร้อย เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับเทพนิยายเพิ่มสถานะขณะล่องหน อัตราสูญเสียอายุขัยลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราสูญเสียอายุขัยลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างล่องหนเหรอ ดีเลยแบบนี้เข้าพื้นที่คุ้มข้างก็สบายสบาย ตอนนี้เลเวล สิบเจ็ด พอดี ใส่อุปกรณ์ระดับมรกตที่แลกมาได้แล้ว ผ้าคลุมตาคมมรกต อุปกรณ์นักฆ่าความทนทาน ยี่สิบ พลังจิต ยี่สิบ ต่อต้านล่องหนบวก สอง แม่นยำ แปดสิบแปด ใช้เลเวล สิบเจ็ด skill พิเศษ ตาคม เปิดใช้ความแม่นยำ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบ วิ cooldown ห้าสิบห้า วินาที ถุงมือขาวประการระดับมรกต เกาะกายภาพ เจ็ดสิบห้า ต้านทาน หกสิบ พละกำลัง ยี่สิบห้า ว่องไว ยี่สิบ skill พิเศษลด เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้าไร้รูประดับมรกตค่า status รวม สิบแปด ความเร็วบวก ยี่สิบเจ็ด ล่องหนบวก สอง skill พิเศษไร้รูป ใช้แล้ว การ stun นาน สาม วิ cooldown หกสิบ วินาที แหวนชื้นระดับมรกตค่า status รวม สิบห้า ต้านทานน้ำ แปดร้อยแปดสิบแปด skill พิเศษทุก damage เพิ่มน้ำ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หน่วย ตอนนี้นอกจากกางเกงทั้งตัวฉันเป็นอุปกรณ์มรกตแล้ว เงามืดเวอร์ชั่นไม่ซ่อนอุปกรณ์ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้อุปกรณ์เลเวลต่ำน่าเกลียดสุดๆ กลับไปใส่ skin เงามืดยังจะดีสักกว่า ได้เวลาออกไปพิชิตที่ซ่อนถัดไปแล้วล่ะ โลกจริงชานเมืองมัน ครั้งนี้เอามากี่คน สี่คน ทำไมน้อยจัง ตอนนี้คนยอมขายอายุขัยมีไม่มาก ถึงแล้วลงรถลงรถ ที่นี่คือหมู่บ้านของผู้ซื้อเหรอ สมกับเป็นคนรวยๆคฤหาสน์หรูซะจริง พวกนายสี่คนรออยู่ตรงนี้ ฉันจะไปบอกคุณนายตรงฟาง ไม่ให้พวกเราเข้าบ้านนั่งบ้างหรือไง เฮ้อดูถูกพวกเราคนจนละสิ เร็วสิ ฉันยังต้องไปต่อที่อื่นนะ พวกโง่อีกเดี๋ยวจะได้เห็นดีเอง พวกแกคือคนขายอายุขัยใช่ไหม รีบเปลี่ยนอายุขัยเป็นลูกแก้วแสงแล้ววางบนพื้นซะ คุณนายล้อเล่นหรือเปล่า ยังไม่เอาเงินมาจะให้เราส่งของแล้วหรือไง ฟังไม่รู้เรื่องสินะ ฉันจะพูดอีกครั้ง ไม่อยากตายก็รีบเปลี่ยนอายุขัยเป็นลูกแก้วแสงวางลงบนพื้นซะ เออเอ๋คุณนายนี่นะหมายความว่ายังไงกัน หรือว่าคิดจะปล้นกันอย่างนั้นเหรอ เหมือนพวกเรางั้นสินะ เอ๋ อาชีพลับ ผู้ควบคุมแมลง มีแมลงที่สามารถอัพเลเวลได้ และยังใช้เสริมพลังด้วยอุปกรณ์ได้ คราวนี้ดันเจอเหยื่อตัวอ้วนเต็มๆเลยฮะ พวกเราปล้นผู้หญิงสวยคนนี้ให้หมดเลย โล่ระดับแพลตินัม กำแพงทองกลม หม้อทองสะเทือนแผ่นดิน ปัง อาชีพลับ มือปืนพก สามารถยิงด้วยมือ แต่ละนิ้วบรรจุกระสุนต่างชนิด ประตูเจอผู้มีอาชีพแล้ว ขอการสนับสนุนด่วน ตายไปซะตรงฟางหมิง ระวังครับคุณหญิงพวกมันมีอาชีพที่หายตัวได้ จับพวกมันตัวเป็นๆมาให้ฉันฉันจะให้พวกมันเป็นทาสชั่วชีวิตเอามาแลกอายุขัยให้ลูกชายฉัน พวกนั้นแข็งแกร่งมีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะได้ ดูสิพวกมันมีผู้มีอาชีพเหมือนกันฮะ ทั้ง skill โจมตีตายทันทีทั้งอุปกรณ์ต้านปืนดูท่าพวกนายเป็นพวกโจรที่เล็งเล่นงานแต่เศรษฐีสินะ เหมือนพวกนายจะทำสำเร็จมาหลายครั้งแล้วดีเลย หวังว่าพวกนายจะสกัดเลเวลอุปกรณ์และสกัดมาเพียงพอ แบบนั้นการต่อสู้ถึงจะเร้าใจ เจ้าเด็กหญิงพยอง การต่อสู้เริ่มมานานแล้วตายซะเถอะ หนีบได้เป็นไปได้ยังไง แมลงเสี่ยวเสวียนของฉันน่ะความเร็วตั้งสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเชียวนะ ไม่จริง ฉันได้วางค่ายกลรอบด้านไว้แล้ว ไม่ว่าลมไหวหญ้าเอ็นก็ไม่ลอดสายตาฉัน อาชีพลับเพียงหนึ่งเดียวต้นกำเนิดโรคระบาด ปรมาจารย์แก๊สพิษ กินฝึกและแพร่โรคในแบบที่เกินกว่ามนุษย์จะทำได้ งั้นฉันจะลุยแล้วล่ะนะ ไวมาก กำแพงเหล็กป้องกัน ฮะลองมา ทดสอบกับกำแพงของฉันดูหน่อยสิ ปืนลมพิฆาต เขาเข้ามาแล้วรีบยิงปืนพกของนายแล้วอย่าหวังว่าจะเข้ามาได้เลย โง่เง่าเจอปืนแล้วยังโดดขึ้นฟ้าเท่ากับฆ่าตัวตายชัดๆเลยนายหนีไม่รอดแล้วตายซะ หือ เสียงก้องจากรูเล็ก โดนคลื่นเสียงกระแทกฆ่าตายแสดงว่าเลเวลที่ได้ มันยังคงต่ำอยู่สินะ มาไม่เอาแล้ว ไว้ชีวิตด้วยพี่ใหญ่ไว้ชีวิตผมด้วย ไม่ต้องห่วงฉันไม่ฆ่านายหรอก ตายสองรอดสองพอดีกับสัญญาที่ให้ไว้กับคุณหญิงว่าจะทำสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าแต่พวกที่หายตัวไปคนนั้นล่ะ ฉันน่าจะเตะจนสลบไปแล้วสิ หายตัวพวกเราไม่มีใครหายตัวได้เลยนะ พี่น้องสองคนของฉันก็ถูกนายฆ่าตายไปหมดแล้วเฮ้อ หรือว่านายหมายถึงไอ้เตี้ยที่ลงรถพร้อมพวกเรานะ พวกเราไม่รู้จักหรอกแค่บังเอิญมาขายอายุพร้อมกันเท่านั้นแหละ จบแล้วนะ ติดขัดอะไรขออภัยแล้วเจอกันใหม่คลิปนะ